มาแล้วค่ะกับ Evebot PrintPod นะคะ รุ่นอะไรนะ PYB-M นะคะสำหรับเครื่องที่ปริ้นได้ทุกพื้นผิวแล้วก็ทุกวัสดุ เดี๋ยวป๊อปจะมาแกะกล่องให้ดูเลยนะคะว่าปริ้นได้จริงหรือเปล่า ไปดูกันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะสำหรับเครื่องปริ้นนะคะ Evebot นะคะ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือนะคะ มีภาษาอังกฤษมาให้พร้อม QR code ในการเชื่อมต่อแอป แล้วก็ตัวเครื่องนั่นเองนะคะ สาย Type C นะคะสำหรับชาร์จแบตตัวเครื่องตัวนี้นะ แต่เขาไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ แล้วก็ตัวหมึกนะคะ สีดำที่เขาแถมมาให้กับในกล่อง เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ารายละเอียดสินค้าการใช้งานเป็นยังไง ไปดูกันเลย และนี่ก็คืออุปกรณ์สำคัญนะคะของตัวเครื่องพิมพ์นั่นเองก็คือตลับหมึกแล้วก็ตัวเครื่อง ก่อนใช้งานเนี่ยก็แค่ต้องแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ดันเสียบเข้าไปเลย แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราไปใช้งานกันเลย ก่อนใช้งานเราต้องเชื่อมต่อแอปก่อนนะคะ เพียงแค่มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวก็พอ ขั้นตอนแรกนะคะก็โหลดแอปได้เลยนะคะ โดยการสแกน QR code อย่างที่ป๊อปบอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเจอแอป Print Lab อันนี้เราก็กดคลิกเข้าไปนะคะ ก่อนใช้งานหน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้เนาะ เราจะขึ้นให้ตรงข้างๆหน้าจอนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะคะ ในแอปเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกอยู่นะคะ ก่อนใช้งานเราก็ต้องชาร์จถูกต้องไหม แล้วต่อจากนี้เป็นการทดลองใช้งานแล้วนะคะ ก็คือเลื่อน Wi-Fi มาจ้า เปิดเครื่องนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเครื่องเนี่ยค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ของตัว Evebot PrintPod ตัวนี้นะคะ และนี่ก็คือชื่อ Wi-Fi นะคะ ก็คือ Evebot ตัวนี้นะคะ เรากดเข้าไปรหัสของตัวเครื่องนะคะ ก็คือ 1-8 นั่นเองนะ เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ เราก็แค่เพียงกลับเข้าไปที่แอปเดิม นี่ อันนี้ก็คือหน้าตาของเขานะคะ ตรงมุมด้านขวาเนี่ยจะมี unconnect อยู่เราก็แค่กดตึ๊กเพื่อที่จะเป็นการ connect กับตัวเครื่องนะคะ เราก็เพียงวาดลวดลายนะคะ หรือว่าพิมพ์ตัวอักษรเข้าไปในช่องตัวสีขาวนั่นเองนะจ๊ะ มาทดสอบการพิมพ์กับกระดาษกันเลยนะคะ งั้นเราจะเริ่มที่การใส่เทคหรือฟอนต์เข้าไปนะคะ โดยการพิมพ์คำว่ารีวิวกันเลย พิมพ์คำว่ารีวิว ประมาณนี้นะคะ ฟอนต์เนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ หรือว่าขนาดเนี่ยเราสามารถปรับได้ตามใจต้องการเลยนะ ตรงนี้ แล้วก็เลือกฟอนต์เนี่ย ฟอนต์มันจะมีไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวเราขอเป็นฟอนต์ธรรมดาธรรมดาก่อนเนาะ ตัวอักษรความหนาเนี่ยก็มีแบบปกตินะคะ แล้วก็แบบหนานั่นเอง งั้นเรามาเริ่มปริ้นกันเลยนะคะ โดยการที่เรากดคำว่าปริ้นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มปริ้นนะคะ เราสามารถปรับโทนสีได้ด้วยนะคะ โดยการกดที่ปุ่ม Color ตรงนี้นะจ๊ะ พร้อมแล้วนะ ก็กดตรงปุ่มเครื่องปริ้นตรงนี้ได้เลย กดฟึบ มันก็จะมีเครื่องหมาย printing แบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็สามารถพิมพ์ลงไปในวัตถุที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย มา ก่อนหน้านี้เราก็ถอดฝาออกก่อนนะคะ แบบนี้ ฟึบ นี่ไง เป็นไง ฟึบ แบบนี้เท่มากๆเลยนะคะ หมึกเนี่ยเป็นหมึกที่กลืนไปกับผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ และฝาแม่เหล็กเนี่ยเราเพียงแค่ทำแบบนี้ ฟึบ มันก็ปิดให้แล้วง่ายมากๆ พอใช้งานเสร็จก็กดที่ปุ่มเดิมจ้ะ อันนี้นะคะเราสามารถนะเลือกรูปได้เลยนะคะในแกลเลอรี่นะ แล้วก็เพิ่มขนาดย่อขนาดเอาได้นะคะ ที่ปุ่มนี้ นี่ปุ่มนี้นะคะ zoom in zoom out นะ แล้วก็เพิ่มแสงนะคะ หรือลดแสง งั้นเราเอาค่ามาตรฐานดีกว่าเนอะจะได้เข้มๆนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถใส่เทคเข้าไปด้วยได้นะคะ พิมพ์คำว่า RQ แล้วกัน เป็นชื่อป๊อปเอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดเทคไป เราสามารถเลือกฟอนต์ได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการฟอนต์น่ารักมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ธรรมดาธรรมดานิดนึง นี่อันนี้คือฟอนต์ตัวเขียนนะ แล้วก็เป็นตัวเขียนตัวใหญ่ ป๊อปขอเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ เรียบๆนะ จะได้มองชัดๆนะ ก่อนหน้าที่เราจะพิมพ์เราก็แค่กดปริ้นที่เดิมนะคะ แล้วเราก็นำตัวเครื่องเนี่ย กดปุ่มนี้อีกหนึ่งหน ชึก เพื่อแสดงเครื่องหมาย printing นะ แล้วเราก็สามารถปริ้นลงไปได้เลย แบบนี้ เป็นไงเท่สุดๆไปเลย อีกรอบหนึ่งเนาะ เจ๋งไหมล่ะ นี่นะคะ แล้วพอหยุดการใช้งานแล้วก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ แค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนลวดลายใหม่อีกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกับพื้นผิวอื่นดูบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะคะกับตัวเซรามิกกันนะคะ ว่าสามารถพิมพ์ได้หรือเปล่า นะคะ กด1ครั้งนะคะ แล้วก็กลิ้งไปเลย ได้จริงด้วย อีกรอบ นี่ไง สุดยอด ปริ้นเซรามิกได้ด้วย เห็นไหม โอเค และนี่ก็คือเปลือกไข่ของเรา เดี๋ยวแตกต้องระวัง เดี๋ยวขอพิมพ์ใหม่นะ เอ้ย เอาเป็นตัวการ์ตูนดีกว่า เอาเป็นตัวหมีแพนด้าอิ่มแปะ นะ กดปริ้นได้เลย แบบนี้นะจ๊ะ มา เดี๋ยวเราลองให้ดูนะ นี่หมีแพนด้าอ้วนๆ นี่อันนี้หมีแพนด้า พิมพ์เปลือกไข่ได้จริงด้วย แต่ว่าเราต้องปรับ ขนาดดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเปลือกไข่ลูกเล็กเนี่ย มันจะพิมพ์ยากนิดนึงนะคะ ถ้าเปลือกไข่ลูกเล็กเนี่ย มันจะพิมพ์ยากนิดนึง นี่แพนด้า นี่แพนด้า ได้แล้ว <laughs> กว่าจะได้นี่ยากอยู่นะ สำหรับแบบ วัสดุทรงกลมอะไรอย่างนี้ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสาธิตนะคะ การอัปโหลดรูปภาพนะคะ เพื่อปริ้นกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็กดไปที่อัปโหลดจ้า กดไปที่แกลเลอรี่นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวป๊อปยกตัวอย่างเป็น Among Us ก็แล้วกันนะ เอาไว้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพิมพ์เทคเข้าไปด้วยนะคะ เขียนว่า Among Us แบบนี้ เรียบร้อย ย่อขนาดสักนิดนึง แล้วก็กดปริ้นได้เลยจ้า ชูบนี่ Among Us นี่ เรียบร้อย Among Us นี่เป็นไงคะ พิมพ์รูปภาพก็ได้ด้วยนะจ๊ะ โอเค และนี่ก็คือผลงานรวมทั้งหมดนะคะ กับเครื่องปริ้น EVBot เครื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าก็ได้ กระดาษก็ได้ เซรามิกก็ได้ เปลือกไข่ก็ได้ เพื่อนๆ อย่าจำกัดความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนะคะ สามารถซื้อเครื่องนี้ไปแล้วก็ปริ้นได้ทุกพื้นผิวเลยจ้า โอเค หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวป๊อปจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบนะคะสำหรับเครื่องพิมพ์เนี่ย สามารถพิมพ์ได้สูงสุด 3,500 ครั้งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นกับการใช้งานของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะคะ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 500 มิลลิแอมป์นะคะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยใช้งานได้สูงสุด 1,000 ครั้ง อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานติดต่อกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากซื้อ Evebot ตัวเครื่องนี้นะคะ ร้านเดียวกับป๊อปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ ใครที่ไม่อยากพลาดว่าป๊อปจะรีวิวสินค้าอะไรต่อไป อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย